แบบเท่ๆนี่ไงจอด
And we're all done here. I just dropped off some decent scraps at base.
บิวของ เสร็จแล้วนะ ยัดของไป ยัดไป เฮ้ยเราอุ้ย จังหวะไม่ ดี
You better get me a doctor.
อะไรวะเนี่ย เอาเลยครับก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะผมเดี๋ยววันนี้เรามาพบกับเกม State of Decay กันต่อนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของน่าจะเช้าๆนิดนึงนะฮะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อแต่ว่าคนนี้ค่อนข้างเหนื่อย ผมอยากเอาเขามาใช้งานนะ จริงๆถ้าผมอยากจะเอาเขามาใช้งานณตอนนี้นะผม ต้องทำการเตรียมกระสุนให้เยอะที่สุดนะผมแล้วก็ สิ่งที่ต้องเอาไปได้ก็คือ ยาวิ่งนะผม ที่เราต้องเก็บไว้กินนะฮะ โอเค มาดูครับว่าคนนี้จะไหวไหม เดี๋ยวผมขอเซตปืนก่อนแล้วกัน แบบนี้ โอ้โหของแน่นปัก จะทำไงดีวะเนี่ย ผมอยากเจอบ้านแดงสักอีกสักหลังหนึ่งว่ะเพื่อนๆตอนนี้เรามีตังค์อยู่ 2,000 กว่าบาทเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม
Folks, we really gotta get cracking on these plague hearts.
เนี่ย บ้านแดงสักหลังหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปลุยกันแน่ เฮ้ยหลังหน้าเปล่าวะ
Roger that.
โอ้โหสภาพดูไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
Red Talon will handle your request.
รีบไปเอากล่องซ่อมกันเลย เดี๋ยวแป๊บนะอาจจะเจ็บนิดนึงนะเพื่อนนะ เอามันเลยชุดนี้ชุดใหญ่ จัดเต็มไฟกระพริบแน่นอน โอ้โหแล้วซอมบี้อย่างเยอะ เรียบร้อยนะ ไปเลกิว โอ้โห 2,000 เมตรอย่างไกลเลย ผมว่าบริเวณนี้น่าจะมีว่ะ เดี๋ยวผมลองหาดูก่อน บริเวณนี้เรา โอ้ยเราตะแกนหาไปเป็นหมดแล้วว่ะ เดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อนแล้วกันนะแต่พวกซอมบี้พวกนี้มันมาว่ะผมคิดว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้ แต่ดูแล้วไม่มีนะ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราตรงไปด้านหน้าแล้วกัน หลังนี้ไม่มีนะครับ โอเค เราต้องหาที่อยู่อ่ะเพื่อน เดี๋ยวค่อยหาแล้วกันนะเดี๋ยวขอไป ลุยงานบ้านแดงก่อนแล้วกัน พอลุยงานตรงนั้นเสร็จนะเดี๋ยวเราจะ ไปลุย หาบ้านนะผมที่อยู่อาศัยของเรา ให้สมกับคนของเราสักหน่อยนะฮะเขาอยู่ กันมานานแล้วคนพวกนี้ เฮ้ยหรือว่าจะอยู่ในนี้วะเพื่อน ในนี้ก็น่าอยู่นะ5 คนได้ปะเฮ้ยได้พอดีเลย ผมว่าผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า มาหาพื้นที่ก่อน เราต้องไล่เปิดพื้นที่นะ ทั้งหมด เปิดประตู
Locked up tight.
โอ้ไม่อยากกระแทกว่ะเพื่อนๆซอมบี้หน้าบ้าน ผมต้องเล่นแบบทั้งที่ตัวเองเจ็บๆนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปเพิ่มเลือดให้ตัวเอง รู้สึกว่ามีสล็อตใหญ่อยู่ไหม มีอยู่นะ ด้านหน้า
A little elbow grease and this could be home.
ข้างในซอมบี้พึบแน่ ยังมีชั้นบนอีกนะผม ไหนวะ โอ้โห ตรงนั้นตัวหนึ่ง มาพึบเลย ลงไป ลงไป โอ้ย เกือบโดน โอ้ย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  โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเพื่อน มันเหนื่อยว่ะเพื่อนๆแป๊บนึงนะ เวลาระยะเหนี่ยวมันค่อนข้างไม่ได้ผลนะ มันเหนื่อย มันเหนื่อย โอเค ต้องรอจังหวะดี โอเค นู่นๆข้างหน้า ข้างหน้า น่าจะเคลียร์มั้ง ขอให้เคลียร์เถอะ ไม่เคลียร์ครับ ยังต้องเคลียร์ซอมบี้อีกนะ อ๋อ ยัง รู้สึกว่าจะเป็นห้องนี้นะ
The coast isn't clear.
เรียบร้อยแล้ว
Typical.
แต่ว่าต้องจัดการซอมบี้ อีกตัวหนึ่ง น่าจะเป็นนี่อยู่นี่นี่ เอาละเรามาซื้อที่นี่กันดีกว่า โอ้ มีเหล็กนะผม แล้วก็เพิ่มอารมณ์ให้เราด้วย จัดไป เราได้ที่อยู่ใหม่แล้วโว้ย
He grew up around here, and I bet someone with his skills is still alive. We should try to find him.
โอ้โห quest พึบพับเลย
If it helps, I'm on it.
โอเค มีสล็อตใหญ่อยู่นะ สล็อตใหญ่ผมจะขอใส่ในส่วนของ
Hey, how about you stay clear of plague zombies? We don't need you getting sick.
โอ้โห มีสล็อตเดียวเองนะ สล็อตใหญ่ เดี๋ยวขอบิวของกันแล้วกันนะ ผลิตเหล็กเพิ่มนะฮะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ต้องมี โอเค ซ่อมแซมสักนิดนึง ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมต้องมาเคลียร์ต่อนะ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปก่อน แต่ว่าเพื่อน เดี๋ยวรับ quest เพื่อนก่อนเลย เฮ้ย ไม่ได้ ไม่รับไม่ได้ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น quest ของเขาเอง ไป เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน ต้องเอารถไปจอดก่อนว่ะ เอารถมาจอดเข้าที่นะ แล้วก็เอาของมาเก็บทั้งหมดเลย โอ้โห เข้าตรงไหนได้บ้างวะ ที่จอดรถอยู่ตรงนั้น ซอมบี้ตรงนี้ก็มาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย มาอยู่ตรงบ้านหน้าสุสานเนี่ย <laughs> อยู่ตรงไหนไม่อยู่ มาอยู่หน้าสุสาน แบบเท่ๆ นี่ไง จอด
And we're all done here. I just dropped off some decent scraps at base.
บิวของ เสร็จแล้วนะ ยัดของไป ยัดไป เฮ้ยเราอุ้ย จังหวะไม่ดี
Gotta get me a doctor
อะไรวะเนี่ย
before I need a priest.
โอ้ย
Glad we cleared this up.
แป๊บนึง
I'm staying. For now.
แป๊บนึงเพื่อนโอ้ย เจ็บเว้ย ฟันไม่โดนว่ะ ขอบคุณมากเพื่อนโอ้โห ออกมาพึบเลย คนนี้ไม่ไหวคนนี้ไม่ไหว แต่ผมจะเอาเขาไปสู้ให้ได้อะ เดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตไอ้นี่ก่อน ขออนุญาตเติม เพิ่มเลือดให้กับตัวเองก่อน ไป โอเค แล้วก็อัด ยา
Almost out.
<laughs> ไม่งั้นไม่ไหว อึ๊บไปออกจากที่นี่ ไปลุยบ้านแดง ผมยังไม่ใช้ไอ้นี่นะ เพราะว่ามันจะเปลืองนะครับ ยอมเหนื่อยตรงนี้ก่อน ก่อนไปลุย
That was noisy.
ไป โอ้โหพี่กรี๊ดพี่กรี๊ดจะกรี๊ดเลยนักหนาไปก่อนเว้ยเฮ้ย รู้สึกว่าใกล้จะมืดอีกแล้วนะ ตรงนี้มีบ้านแดงปะไม่น่าจะมี หลังบนนั้นไม่ใช่นะ โอ้โหมาเป็นกองทัพเลยเว้ยเฮ้ย ผมยังไม่ได้เข้าบอลตี้เลยนะ ยังไม่ได้เอาของไปเคลียร์เลย ตรงนี้ไม่น่าใช่ ป่ะเดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยหลังบนนี้ใช่ป่ะวะ เดี๋ยวผมขอดูหลังพวกนี้หน่อย หลังนี้เคลียร์ไปแล้วหลังหน้านี่ไงเจอแล้วใกล้ๆเลยครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปลุยนะ
God, I am so sick of plague zombies.
หาตำแหน่งก่อน ตำแหน่งนี้ไม่ใช่นะผม ตำแหน่งโอเคผมเจอตำแหน่งนี้ละ เอา พอดีเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมเจอละ โอเคกินกาแฟ
More of that.
ได้นิดเดียวเนี่ย ได้นิดเดียวแต่ก็ไม่เป็นไร
What a wonderful smell we've discovered.
กินยาวิ่งเพิ่มระดับไว้
Getting low on that.
เข้าไปปาด
Shit. I need a better plan than this.
หลบไป เยอะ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 ไม่ไหวไม่ไหว
I need a breather.
หลบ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  อุ้ยทำอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห จังหวะดิฟไม่ได้ โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ นั่นแน่ดักเหรอดักเหรอ กระหน่ำเลยครับ โอ้โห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  โคตรลั่น ต้องมีแตกบ้างอะ เอาโอ้โห เดี๋ยวเช็คโบลเดอร์ก่อน ไม่มีใช่ไหม
Burn it! Don't let up now!
ค่อยๆค่อยๆยิงค่อยๆหยอด เดี๋ยวอาจจะลั่นนิดนึงเสียงดังจัดเลย พอปะ
Well, you weren't so fucking tough.
พอว่ะ เดือดเชี่ยขายยังกระสุน
All right,
โอเค เรียบร้อย
last mag in.
ทีนี้แล้วก็ ถึงคิวเรานะฮะ ที่จะวิ่งไปเก็บของ เอาอย่าวิ่งอย่าวิ่ง หลบไป เก็บของให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้
That's heavy.
โอเค เร็วสุดละ หลบไป คือรถ ผมไม่รู้รถจะแหกป่ะนะเพื่อนๆ ไม่แหกไม่แหกเฮ้ยได้อยู่โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะโบลเดอร์ตรงด้านหน้า ขึ้นไม่ได้ทางนี้ ขึ้นปุ๊บระเบิดแน่ ทางนี้ขึ้นได้อยู่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านเลยดีกว่า ไปทำ quest คนในบ้านต่อนะฮะ จัดไป เดี๋ยวผมจะบิ้วบ้านต่อนะ บ้านที่ผมจะบิ้วก็ รู้สึกว่า quest ของ นี่ยังไม่มานะ โอเค คนนี้เป็นฮีโร่เรียบร้อยนะผม บวก skill ในการขับรถนะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงซอมบี้ตีบ้านดิ โอ้ยชีวิต ผมขอบิ้วในส่วนของ อันนี้เป็นที่เรียก header นะผม โอ้ยแต่ละอย่างน่าบิ้วเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวผมขอบิ้วเจ้านี่ก่อนละกันนะผมแล้วก็อัปเกรด นี่ไปนะฮะ เดี๋ยวโรงพยาบาลก็อย่าใส่ mod ในส่วนของอันนี้ลงไปก่อน โอเค ทุกอย่างมันต้องใส่ก่อนนะฮะตอนนี้มีอะไรใส่ไปก่อน เฟโล ได้ยินเสียงแต่ไกลเลย โอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆ ใจเย็นๆเพื่อนเลย
More death on our hands. Get ready.
คลังอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
Halo delivered.
โอเคของแน่นปักเลย เฮ้ยจับไม่ได้ อุ้ย วะ แตกยัง แตกก็เหรอ อุ้ย เยี่ยมยิงไงว่าไม่แตก มาเนี่ย โอ้ยไอ้นี่คือจับ เก่งจริง โอ้โห บ้านหลังนี้มันดีหรือไม่ดีวะเนี่ย <laughs> ได้อยู่บ้าง เก็บของไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาเปลี่ยนคนเลย มาเลยเพื่อน
Shit, I almost forgot about that.
โอ้โหแล้วมายืนอยู่บนนี้กันเต็มเลยนะ เมื่อกี้จะลงไปช่วยเพื่อนๆด้านล่างเลยนะ โอเค การเคลียร์บ้านเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปทำภารกิจฮะตอนนี้คือน้ำมันผมไม่มีว่ะเพื่อนๆแป๊บนึง โอเคอัปเกรด complete แล้วตรงส่วนนี้นะฮะ แล้วผมจะใส่ mod ลงไปนะครับ อันนี้จะเก็บไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวรอ quest หลักมานะฮะ โอเคเดี๋ยวต้องทำ น้ำมันมีไหม ไม่มีนะครับผมโอ้โหแย่แล้ว เราสิ้นเปลืองน้ำมันมากๆเลย
I need more personal space around here like yesterday.
เอาเฮ้ย โอเคได้น้ำมันมาแล้ว
Are you still working on what we talked about?
เอาไปเติม ในยามค่ำคืนแบบนี้นะซอมบี้จะเยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆเวลาเดินทางนะครับถ้าเราไม่มีปืนดีๆหรือปืนที่ไว้รับมือกับพวกเฟโรได้เนี่ยคือจะแย่มากๆนะอย่างผมเนี่ยยังพอมีปืนที่แบบ ยิงทีเดียวเฟโรจะตันได้แล้วเราเข้าไปสวดมันได้เลยนะฮะ แต่ถ้าคนไม่มีแล้วก็โอ้โหบอกเลยว่า ต้องขึ้นหลังรถอย่างเดียวนะฮะ ค่อนข้างยากนะผมในการต่อสู้กับเฟโร โอเคเดี๋ยวผมจะต้องไปตรงนั้นนะ เดี๋ยวลองดูดิตรงนี้ไปได้โอเคได้อยู่ได้ อยู่
Think I'm close. No shit hits the fan.
ให้เรามาหา ของอุ้ยแล้วรถมันเบรกไม่
Step one, find a place full of cool stuff.
อยู่ มันเบรกไม่อยู่ครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วมันเกาะแบบ เอ้าเฮ้ย หลังหน้า มากันเยอะมากโอ้โห ต้องกินยาวิ่งกันฐานเดียว ยังไง ลบแน่แน่
I get it. My bad.
อุ้ยโดนเฉยอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหโดนทีเดียวเกือบตาย อะไรวะเนี่ยโอ้ย ไม่ไหวว่ะ ผู้หญิงคนนี้แย่นะฮะ แย่เลยครับผมสำหรับเธอคนนี้นะ
Thank God. Or, you know,
ค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่
whoever.
เราต้องหาของให้เจอนะฮะ เท่าที่ผมรู้นะของส่วนใหญ่มักจะลบโอ้โห มักจะอยู่ชั้นบนอุ้ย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 ล้ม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  ตายนะฮะยังไงก็ตายแต่ผมจะให้เธอตายไม่ได้นะฮะ ผมจะให้เธอตายไม่ได้เด็ดขาด
If anyone out there can hear this, I wouldn't mind an assist.
ถึงแม้จะเฟล เฮ้ยลัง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 ไม่ได้ไม่ได้ต้องกลับบ้านต้องกลับบ้าน เธอจะตายไม่ได้นะเพราะว่าผมจะได้รถประเด็น <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวกลับมาที่พักตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ไหวนะผู้หญิงคนนี้ ในการใช้งานจริงคือไม่ไหวเลยนะครับผมเฮ้ยโบลเดอร์อุ้ยเกือบชน เกือบไป โอ้โห ขออภัยจริงๆนะครับเพื่อนๆครับ โอเค ขอเลาะกลับบ้านก่อนแล้วกัน ผู้หญิงคนนี้ใช้ชีวิตยากครับผมเราไม่สมควรที่จะใช้เขาเลยนะผมบอกเลยผมบอกแค่นี้ ถ้าเราจะใช้นะ
We have a big job chasing in.
เราใช้คนอื่นดี กว่า
Anyone over there want in?
<laughs> คนนี้ไม่ไหวครับผมดูจากการโดนตบแล้วเนี่ย จุกนะฮะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะ
Not happening.
บ๊ายบายครับผม